Guten Tag หลงศาลเจ้าหยาดฝน ป้าวาร์ไฮท์ Present Desu
Honkai: Star Rail วิดีโอประกอบงาน S G F ศิลปะแห่งความฝัน
Why do people choose to sleep?
ทำไมผู้คนเลือกที่จะ
It's because they're afraid to wake up from the dream.
หลับฝัน เพราะว่ามันคงยาก ที่จะตื่นจากฝัน
But you see, everything is possible in this land of dreams.
ทุกสิ่งเป็นไปได้ในดินแดนแห่งความฝัน
The nightmarish past will disperse and fade away like bubbles in water, and the future that you don't want to face will never come.
ฝันร้ายจะหายไป อนาคตที่ไม่ต้องการจะไม่มีทางหวนมา โอ้โห คู่นี้ โอ้จะจะเรียกพระเอกนางเอกก็ไม่ได้ ต้องเรียกพระเอก <laughs> พระเอกกับพระเอกหรือเปล่า โอ้โห
Why do people choose to slumber?
ทำไมผู้คนเลือกที่จะหลับไหล
Because in the end, we will wake from our dreams.
เพราะในตอนสุดท้าย เราจะตื่นจากความฝัน โอ้โห
Oh, war dance? I can't miss out.
มี
I'm joining too!
อ้า น่ารัก โอ้อ้าวนี่คือการขายน้องมีนาทางอ้อมใช่ไหมอ้าน่ารัก
ปิดศาลนะจ๊ะ
Be alone tonight. Only me with you all the time.